ค่ะจริงๆโปรเจกต์ของเรานะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาวิธีการรักษาโรคมะเร็งแบบใหม่นะคะซึ่งโรคมะเร็งเองเนี่ยเป็นโรคที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยอันดับต้นๆของประเทศนะคะเมื่อก่อนเราอาจจะเคยได้ยินว่า คนเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจโรคความดันโลหิตนะคะในปัจจุบันเนี่ยจากการประชุมของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลล่าสุดเราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเนี่ยสูงที่สุดแล้วโดยจริงๆแล้วเขามีการประมาณกันว่าทุกๆชั่วโมงเนี่ยค่ะจะมีคนตายด้วยโรคมะเร็งเนี่ยถึง8คนด้วยกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะคะก็เลยเป็นที่มาของ งานวิจัยนะคะทางกลุ่มวิจัยเราก็เลยมีความคิดว่าจริงๆในฐานะของนักวิจัยเนี่ยเราควรต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งนะคะซึ่งทางกลุ่มวิจัยเราก็จะโฟกัสไปที่โรคมะเร็งที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต5อันดับต้นนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรคมะเร็งเต้านมค่ะ จริงๆแล้วการรักษาโรคมะเร็งเต้านมในปัจจุบันค่อนข้างที่จะ advance นะคะมีความก้าวหน้าค่อนข้างจะเยอะนะคะทีนี้การตอบสนองต่อการรักษาประสิทธิภาพของการรักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักๆ2ปัจจัยด้วยกันปัจจัยแรกก็คือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับคนไข้โดยตรงนะคะก็คือว่าคนไข้เนี่ยจะมีการตอบสนองต่อการรักษาเนี่ยมากน้อยขนาดไหนก็จะเป็นเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะอันดับที่2นั่นก็คือระยะเวลาที่คนไข้มาพบแพทย์ค่ะจริงๆแล้วก็มีบทความวิจัยที่บอกว่าจริงๆถ้าคนไข้เนี่ยมาพบแพทย์ในระยะเวลาต้นๆนะคะในระยะต้นๆประสิทธิภาพของการรักษาเนี่ยก็จะดีมากเมื่อเทียบกับคนที่มาหาแพทย์ในระยะท้ายๆแล้วนะคะในระยะต้นเองเนี่ยการรักษาเนี่ยก็จะ based on การผ่าตัดนะคะแล้วก็มีการใช้เคมีบำบัดเข้าไปเสริมนะคะจะเป็นฮอร์โมนบำบัดเข้าไปเสริมส่วนในระยะท้ายเนี่ยไม่สามารถผ่าตัดได้คนไข้ก็จะได้รับเคมีบำบัดกับยาฮอร์โมนบำบัดนะคะซึ่ง2ตัวนี้อย่างที่ทุกท่านทราบก็มีผลข้างเคียงค่อนข้างที่จะร้ายแรงเนี่ยนะคะคนไข้บางคนก็รับการรักษาเนี่ยไม่ไหวเพราะฉะนั้นทางกลุ่มวิจัยเราก็เลยมีไอเดียที่จะพัฒนาภูมิคุ้มกันบำบัดขึ้นมาซึ่งเป็นการรักษาแบบใหม่นะคะเพื่อใช้ในคนไข้ที่บางทีอาจจะไม่ได้ตอบสนองต่อการรักษาหลักหรือว่าคนไข้ที่มีผลข้างเคียงในการรักษาเนี่ยค่อนข้างจะแรง ค่ะจริงๆแล้วภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ concept ของมันตรงตัวมากๆเลยค่ะนั่นก็คือการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ออกมาต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมและที่นี้ก็คือเซลล์มะเร็งนั่นเองเนี่ยนะคะเราใช้ชื่อว่าภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะซึ่งเราสามารถแบ่งภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยออกเป็น2แบบคร่าวๆนะคะแบบแรกก็คือการใช้เซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดก็คือเอาเซลล์จากคนไข้ออกมาเอามาเพิ่มจำนวนในห้องปฏิบัติการทำให้มีประสิทธิภาพที่มันดีขึ้นหรือแม้แต่การดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อให้ประสิทธิภาพเขาดีมากขึ้นแล้วใส่กลับเข้าไปในคนไข้นะคะทีนี้ส่วนที่2นะคะก็คืออาจจะใช้สารอย่างเช่นจะเป็นโปรตีนนะคะแอนติบอดียาหรือว่าสารธรรมชาติเนี่ยเข้าไปกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันอีกทีก็คือใช้วิธีการฉีดหรือว่ากินเข้าไปเพื่อที่กระตุ้นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันให้ออกมาต่อสู้กับเซลล์มะเร็งซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยค่ะในปัจจุบันก็มีการใช้งานอยู่แล้ว จริงๆอย่างที่เรียนนะคะภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆถูกต้องไหมคะทีนี้ทางกลุ่มเราเนี่ยก็คิดว่าทั้งสองส่วนเนี่ยล้วนที่เป็นส่วนที่จำเป็นแล้วก็สำคัญโดยในงานของเราเนี่ยเราก็สนใจที่จะพัฒนาเซลล์ชนิดหนึ่งในระบบภูมิคุ้มกันชื่อว่า Natural Killer Cells ค่ะมีชื่อย่อว่า NK Cells มีชื่อภาษาไทยว่าเซลล์เพชฌฆาตนะคะค่ะตัวนี้โดยธรรมชาติเองเนี่ย เขาก็ทำหน้าที่ในการทำลายเซลล์มะเร็งอยู่แล้วก็คือเขาจะตรวจจับเซลล์มะเร็งแล้วก็ทำลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีข้อดีนั่นก็คือว่ามีระยะเวลาที่สั้นนะคะทำงานได้เร็วนะคะนี่คือข้อดีของเขาเพียงแต่ว่าเซลล์ชนิดนี้นะคะ NK cells เนี่ยมีสัดส่วนค่อนข้างที่จะน้อยนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพบางประการเนี่ยอาจจะสู้เซลล์ในภูมิคุ้มกันชนิดอื่นไม่ได้ทางงานวิจัยของเราเนี่ยก็เลยคิดค้นพัฒนาวิธีการทำยังไงให้เซลล์ NK เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นโดยเราก็แบ่งการทดลองออกมาเป็น2ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกก็คือเราจะใช้สารเข้าไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์นะคะในที่นี้เราจะใช้ยาเคมีบำบัดแล้วก็ใช้สารสกัดทางธรรมชาติเพื่อที่จะใส่เข้าไปแล้วดูว่ามันสามารถที่จะกระตุ้นการทำงานของเซลล์ NK ได้ไหมแล้ว NK เนี่ยสามารถที่จะทำลายเซลล์มะเร็งได้มากขึ้นหรือเปล่าเนี่ยค่ะส่วนที่2เนี่ยเราทำการดัดแปลงพันธุกรรมของ NK ค่ะเพื่อฝังโมเลกุลตัวหนึ่งนะคะฝังโมเลกุลตัวนั้นเนี่ยเราชื่อว่าโมเลกุลที่ชื่อว่า Chimeric Antigen Receptor นะคะใช้ชื่อย่อว่า CAR ค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นโมเลกุลที่เป็นโมเลกุลตัวรับจำเพาะนะคะแบ่งการทดลองเนี่ยแบ่งการทำงานออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกทำหน้าที่ในการตรวจจับเซลล์มะเร็งนะคะส่วนที่2ทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณเพื่อกระตุ้นการทำงานของ NK cell เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะฝังโมเลกุลนี้ค่ะเข้าไปในเซลล์ NK เพื่อที่ให้เซลล์ตัวนี้นะคะ NK เนี่ยมีการแสดงออกก็คือมีโมเลกุลตัวนี้อยู่บนผิวเซลล์เมื่อไหร่ก็ตามที่ CAR NK ของเราเนี่ยไปเจอเซลล์มะเร็งเขาจะตรวจจับพอเขาตรวจจับได้ว่านี่คือเซลล์มะเร็งเขาจะส่งสัญญาณเข้าไปกระตุ้น NK ให้ NK เนี่ยฆ่าเซลล์มะเร็งตัวนั้นได้อย่างจำเพาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพของ NK เซลล์ทั้งสองแบบที่กลุ่มเราทำค่ะ ค่ะจริงๆทั้งสองส่วนนะคะเรื่องของสารที่ใช้ในการกระตุ้นเนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยเราทำการทดลองในห้องปฏิบัติการก็ได้ผลค่อนข้างดีพอสมควรนะคะ อย่างแรกก็คือเราทดสอบประสิทธิภาพของยาที่ชื่อว่าด็อกโซรูบิซินนะคะส่วนสารสกัดเราดึงสารสกัดที่คิดว่าน่าจะมี ที่มาที่ไปในการบำรุงสุขภาพกระตุ้นภูมิคุ้มกันอย่างถั่งเช่าขึ้นมาทดสอบเราพบว่ายาเคมีบำบัดหรือว่าการใช้สารสกัดธรรมชาติสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของ NK cells เนี่ยให้มันสามารถที่จะทำลายเซลล์มะเร็งได้มากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองส่วนเนี่ยทำงานได้ ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าการใช้ยาเคมีบำบัดเนี่ยจะจำกัดเฉพาะในกลุ่มคนไข้ ส่วนถั่งเช่าเนี่ยสามารถที่จะขยายออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย marketing ของเราเนี่ยก็คือไปถึงไม่ใช่แค่คนไข้อย่างเดียวก็จะเป็นคนปกติที่อยากจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อให้สุขภาพเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มาปกป้องตัวเองจากการเป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของสารเองเนี่ยค่ะก็เราทำการทดลองเรียบร้อยละและตอนนี้อยู่ในช่วงการรวบรวมเพื่อที่จะตีพิมพ์แนวโน้มของเราในอนาคตเราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย บทความที่เราตีพิมพ์ไปเมื่อเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยจะมีการหยิบเข้ามาใช้งานจริงนะคะในการรักษาของคนไข้รวมถึงสารสกัดถั่งเช่าเองถ้าเกิดว่าในอนาคตมีโอกาสเนี่ยค่ะมีผู้ประกอบการร่วม เข้ามาลงทุนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสริมนะคะในเรื่องของประสิทธิภาพของสารสกัดนั้นๆในการกระตุ้นภูมิได้ส่วนในส่วนที่2ค่ะ NK cell เองเนี่ยตอนนี้เราดัดแปลงพันธุกรรมของ NK เรียบร้อยละนะคะ NK เองเนี่ยเวลาที่เราทดสอบในห้องปฏิบัติการก็มีประสิทธิภาพในการที่จะทำลายเซลล์มะเร็งได้ดีมากขึ้นณตอนนี้เราก็กำลังทดสอบประสิทธิภาพแล้วก็เพิ่มโมเลกุลบางอย่างเพื่อที่ยืดอายุของโมเลกุลนี้นะคะเพื่อเวลาเอาไปใช้ในร่างกายแล้วเนี่ยจะได้มีชีวิตที่ เขาจะได้มีอายุที่ยาวนานมากขึ้นมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นจริงๆแล้วทั้งสองส่วนนี้ค่ะก็สามารถใช้ร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นสารหรือว่า CAR NK เองเพราะฉะนั้นนี่คือจุดร่วมที่สำคัญก็คือใช้สองส่วนเนี่ยมาเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันค่ะซึ่งคิดว่าถ้าเกิดว่างานนี้ประสบความสำเร็จก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคน หมู่มากค่ะ จริงๆแล้วงานวิจัยของเรานะคะเรามุ่งที่จะผลิตยาเพียงแต่ว่ายาที่พูดถึงเนี่ยเป็นยาที่มีชีวิตเพราะฉะนั้นเราสนใจที่จะใช้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะเอามา ทำลายเซลล์มะเร็งนะคะซึ่งจัดว่าเป็น วิธีการที่ทันสมัยแล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่แนวหน้าของการรักษาโรคมะเร็งแล้วจริงๆอย่างที่เรียนก็คือว่ามันมีการศึกษาจากต่างประเทศนะคะแล้วก็มีการใช้งานจริงมาอยู่บ้างแล้วทีนี้เราทำไมจะต้องมานั่งทำเองนะคะเพราะว่าการรักษาเนี่ยใช้ราคาค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามุ่งที่จะพัฒนาเรื่องของยา ชีววัตถุเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะได้เป็นแบรนด์ของคนไทยเองนะคะสำหรับคนไทยเพื่อที่ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงยาอย่างเท่าเทียมกันค่ะ